เขาบอกว่าถั่วปั๊บ
เก็บไว้ถ้าละหมดแล้วเหรอ
หมดจะไปงานแต่งเขาเลย
เออเดี๋ยวถือ
อันนี้ไปก่อน
อะไรอีกแล้ว
ไปกิน
โอ้โห ใช่ยังไงอะนะ
เอาไปเถอะ
เนี่ย
คนแก่เดี๋ยวเราไปให้เขาเอง เราไม่ได้ตามมาคนแก่เฮ้ยคนแก่ฝากมา
ทำเองเหรอ โอ้
เออ
เอาไปเอาจะไปให้เขาเองได้ไง
เดี๋ยวจ่ายเองนะ
เธอจะบ้าเหรอ
เฮ้ยเราซื้อให้
ซื้อให้ทำไมปวดท้องจะแย่แล้วเนี่ยจะไปเนี่ยเอา
ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องอะไรล่ะข้องเข้าฟากมาเธอจะมาให้
ก็จะให้กินนะ
เอา
โอ้เพราะเดี๋ยวเราไปจ่ายเขาเองนะ
เออไม่เป็นไรหรอกขอบใจมาก
ไม่มากนี่ประมาณนี้แค่เท่านี้
มันไม่มากหรอกมันก็ <laughs> ถือข้าวให้มากไม่พอเลยเนี่ย
ต้องดูว่าเดี๋ยวฝากกระไปด้วยมาด้วย
เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาขอบใจมากเดี๋ยวซื้อไข่ก่อน
มันเหนื่อยใจให้กิน
เออไม่เป็นไรหรอก ปวดท้องปวดท้อง ฮะ <laughs> ซื้อไข่ก่อนซื้อไข่ก่อน ซื้อไข่เค็มก่อน อ่ะ นะคะ ซื้อไข่เค็ม
ซื้ออะไรไปเลยด้วย
อะไรอีกเนาะ <laughs>
ซื้ออะไรไปต้องกินยากกินเย็น
อ่ะเดินไปเดินขาย
คนแก่เลยแน่ค่ายแก
อืม
คนโท
ก็ไม่รู้จะซื้ออะไร
ตั้งตัว พี่โนกินข้าวต้มมัดป่ะ
ตลาดนัดคลองถม
องุ่นเที่ยวดำเนินว่านก็ไปเลยจ้า องุ่นเที่ยวดำเนินว่านก็ไปเลยจ้า จ้าลีละมึง จ้าลีละมึง แอปเปิ้ลเนื้อทราย แอปเปิ้ลเนื้อทราย
ไก่น้อย
แอปเปิ้ล10 บาทว่านก็ไปเลยจ้า แอปเปิ้ล10 บาทว่านก็ไปเลยจ้า แก้วมังกรข้าวแก้วมังกรแดง
ปิ้งกันเลยครับผม10 บาทครับ
แก้วมังกรข้าวแก้วมังกรแดง
อะไรดี
เอานี่ดีกว่า
อันนั้น25 บาท
โอ้ยอันนี้ไม่เอาเอานี่ดีกว่านี่เท่าไหร่ ตูดมันเท่าไหร่
10 บาท
ต้องไม้
ส้มใส่น้ำมึง 3 โล
ต้องไม้
100วันว่าไปเลยจ้า ลิ้นจี่
ก็เป็นเขตหนึ่งไปเย็นรู้เลย เขตต้องนี่มานี่นะ
องุ่นไรเมล็ด
กระโดด
ว่านก็
ว่า
จะเอาอะไร
เที่ยวแท้ล่ะ
อ่ะก็เขาจะแกะก็เลยมานี้
บ้านนะน้องคนไปค่ายดอกไม้มาเพื่อน้องฟ้าจะฆ่า รู้เขามาบอกแล้ว
ของก็ปวด
ไม่รับตองกันเลยนะ เม็ดขั้นต่ำ5,000นำไส้กันนะถ้าสามเสด็จนะ
เอาทอดมันฮะ มาเก็บตลาดหมดเลยเนี่ย ไม่เคยทันตลาด
อะไรนะ
เอาให้สิ เอารวมกันได้ไหม
นะครับ
เอาอันนี้กับอันนี้รวมได้ไหมอ่ะรวม20
แพ้ อันนี้10 บาท อันนี้ก็10รวมกัน20ใช่
ก็ให้อันนี้เขาไป3 ลูกกับนม5 ชิ้น อันนี้ค่ายังไงเนาะ
โอเคได้เลย
เอา10เอา20เลย
20 บาท อะไรครับ
20ลูก
ไปไหนเลยน้ำแฉะหมดเลย ฝนตกน้ำท่วม
7 บาท
แก้วมังกรข้าวแก้วมังกรแดง แก้วมังกรข้าวแก้วมังกรแดง ส้มไต้หวัน ส้มไต้หวัน ส้มใส่น้ำมึง3 โล 100วันว่านกันเลยจ้า ส้มใส่น้ำมึง3 โล 100วันว่านกันเลยจ้า ลิ้นจี่ สุมาลีวันว่าน สุมาลีวันว่าน องุ่นไร้เมล็ดชิมสั้นว่านกรอบ องุ่นไร้เมล็ดชิมสั้นว่านกรอบ องุ่นเคี่ยวดำเนินว่านกรอบกันเลยจ้า องุ่นเคี่ยวดำเนินว่านกรอบกันเลยจ้า จ้าลีละมึง จ้าลีละมึง แอปเปิ้ลเนื้อทราย แอปเปิ้ลเนื้อทราย แอปเปิ้ล10 บาทว่านกรอบกันเลยจ้า แอปเปิ้ล10 บาทว่านกรอบกันเลยจ้า แก้วมังกรข้าวแก้วมังกรแดง
ใช่ไงเนี่ย
แก้วมังกรข้าวแก้วมังกรแดง
ฮะ โล
ส้มไต้หวัน ส้มไต้หวัน
พวงอะไรนะ
ส้มใส่น้ำมึง3 โล 100 วันว่านกันเลยจ้า
ครึ่งหนึ่งเหรอ
ส้มใส่น้ำมึง 3โล 100วันว่านกันเลยจ้า
มันแก่ไหมเนี่ย
ลิ้นจี่ ลิ้นจี่
เข้าไปอยู่ในนั้นจะได้นะ
สละสุมาลีวันว่าน สละสุมาลีวันว่าน
อืม มันแก่ไหมหนู
ก็ประมาณนี้ค่ะ
แดเม็ดมันน้อย
มันเป็นสตอทองพระภูมินะมันจะไม่ฉุนสตอข้าว
ๆต่อข้าว อืม
องุ่นไร้เมล็ดกินสั้นว่านก็แอปเปิ้ลเนื้อทราย
ต่อข้าว
แอปเปิ้ล10 บาทว่านกรอบกันเลยจ้า แอปเปิ้ล10 บาทว่านกรอบกันเลยจ้า
หนูหวานหน่อยได้ไหม
แก้วมังกรข้าวแก้วมังกรแดง
เอานี่ใส่ให้ <laughs> มันลุ่มลามยัง
มีอะไรบ้างล่ะ
ไม่มีอะไรละใส่ไปเลย
แก้วมังกรข้าวแก้วมังกรแดง
เออขอบใจ
ส้มไต้หวัน
กองละ 50 บาทพี่สาว
ส้มไต้หวัน
ขายเป็นมัดอะ
ส้มใส่น้ำมึง3 โล 100วันว่านกันเลยจ้า ส้มใส่น้ำมึง3 โล 100วันว่านกันเลยจ้า
กี่บาทนี้
ลิ้นจี่